สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นม.2 ทุกคนวันนี้ครูส้มจะมาพูดถึงการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2ตัวแปรเดียวกันนะคะซึ่งก่อนอื่นเลยการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรี2และมีตัวแปรเดียวเนี่ย จะทำให้แต่ละพจน์เนี่ยนะคะมีสัมประสิทธิ์ค่ะแล้วก็มีค่าคงตัวเป็นจำนวนเต็มนะคะลองดูตัวอย่างง่ายๆก่อนตัวอย่างแรกนะคะเด็กๆจะพบว่าครูส้มมี 3x กำลัง2ลบ 8x บวก5นั่นก็จะมีสัมประสิทธิ์ของก้อนแรกเป็น3นะคะมีตัวแปรเหมือนกันเลยก็คือตัวแปร x นะคะพบว่าดีกรีจะมีดีกรีสูงสุดเป็นดีกรี2นะคะแล้วก็มีการบวกค่าคงตัวเข้ามาอีก1ตัวนะคะ ลองดูตัวอย่างต่อไปค่ะสังเกตว่าจะมีสัมประสิทธิ์ด้านหน้าเป็น2นะคะถ้าสัมประสิทธิ์ตัวต่อไปก็เป็นลบ1นะคะลูกตัวต่อไปก็คือลบ1เหมือนกันพบว่ามีตัวแปรเดียวกันก็คือ x เหมือนกันและมีดีกรีสูงสุดเป็น2เช่นกันนะคะตัวอย่างเหล่านี้ล่ะค่ะเราเรียกว่าเป็นพหุนามดีกรี2ตัวแปรเดียวหรือเราจะเรียกคำว่าพหุนามดีกรี2ตัวแปรเดียวนี้ว่าพหุนามกำลังสองนั่นเองหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า quadratic polynomial นั่นเองค่ะหรือเด็กๆจำหน้าตาตัวนี้เอาไว้ให้ดีเลยค่ะสามารถเขียนอยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a b c เป็นค่าคงตัวโดยที่ a จะต้องไม่เป็น0นะคะเพราะถ้า a เป็น0มันจะไม่เป็นพหุนามดีกรี2ค่ะและก็มี x ค่ะเป็นตัวแปร หลังจากที่เด็กๆเข้าใจแล้วนะคะว่าพหุนามดีกรี2อยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะคะเรามาดูรูปแบบที่1กันก่อนเลยค่ะนั่นก็คือเป็นรูปแบบที่มีค่า c เป็น0ถ้าหากมีค่า c เป็น0แปลว่าจะอยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก bx อย่างเดียวไม่มีค่า c ดังนั้นเราจะใช้สมบัติการแจกแจงแยกตัวประกอบของพหุนามนี้ออกมานะคะซึ่งมันก็เหมือนกับที่ครูส้มได้สอนผ่านไปแล้วนั่นก็คือเรียกสั้นๆว่าการดึงตัวร่วมนั่นเองนะ ลองมาดูตัวอย่างกันนะคะที่ครูส้มได้พูดไปว่าใช้การดึงตัวร่วมนะยกตัวอย่างเช่นนะคะ เรามีหน้าตาของ 4x กำลังสองลบ 20x สังเกตว่าไม่มีค่าคงที่ตัวสุดท้ายมาบวกนะคะดังนั้นเราจะสังเกตว่าก้อนนี้มี x 2 ตัวก้อนนี้มี x 1 ตัวก้อนนี้มี4ก้อนนี้ก็แอบซ่อน4ไว้ค่ะมันคือ4คูณ5ดังนั้นเด็กๆลองดูว่าเอ๊ะใครที่มีหน้าตาเหมือนกันเราจะดึงเขาออกมาค่ะนั่นก็คือมี4เหมือนกันเลยมี x มี x เหมือนกันเลยนะคะจากนั้นเด็กๆก็ดึง 4x ออกมาค่ะดังนั้นตัวที่เหลืออยู่ก็คือ x นะคะ วงเล็บ x ตัวหน้า ลบคือตามเครื่องหมายที่โจทย์บอก และตัวหลังนะคะ ดึง 4x ออกไปแล้วก็เลยเหลือ 5 นั่นเองแบบนี้นะคะ ลองดูตัวอย่างที่ 2 ค่ะ เราจะแยกตัวประกอบก้อนนี้ได้อย่างไร ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆมองก่อนว่าลบ 15 x กำลัง2บวก 12x แน่ๆค่ะ เราเห็นแล้วว่า x เนี่ยเรามีด้วยกันทั้งหมด 2 ตัว ส่วนก้อนนี้เรามี x 1 ตัวนะคะ ส่วนตัวเลขค่ะที่เด็กๆมองเห็นเนี่ย เด็กๆอาจจะมองว่าเป็น 3 คูณกับ 5 ใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงเขาต้องการให้ได้ลบ ดังนั้นอาจจะเป็นลบ 3 กับ 5 ส่วน 12 ก็เป็นลบ 3 ค่ะ คูณอยู่กับลบ 4 ก็ได้ ดังนั้นเด็กๆก็จะเห็นว่า อุ๊ย คนที่มีเหมือนกันเลย นั่นก็คือมี x เหมือนกัน 1 ตัว มีลบ 3 เหมือนกัน ดังนั้นพอได้แบบนี้เนี่ย เด็กๆดึงลบ 3x ออกใช่ไหมคะ ดังนั้นก้อนแรกเนี่ย สิ่งที่เด็กๆจะเหลืออยู่ก็คือเหลือก้อนของ 5 กับก้อนของ x ดังนั้นก็เลยใส่ 5x ค่ะ แล้วก็ตามด้วยก้อนหลังที่เหลือค่ะ เพราะว่าตรงนี้เราเป็นเครื่องหมายบวกเนาะ ก้อนหลังตอนนี้เราดึงลบ 3 กับดึง x ออกไปแล้วค่ะ ดังนั้นเราเหลือลบ 4 อยู่ ดังนั้นเราก็เลยใส่ลบ 4 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะแยกได้ในรูปแบบนี้ แต่บางคนบอกว่าครูส้มหนูไม่อยากดึงลบ 3x หนูดึงแค่ 3x ได้ไหม ได้ค่ะ ถ้าเด็กๆดึงแค่ 3x เด็กๆจะได้ว่ามันคือ 3x ค่ะ แล้วไอ้เจ้าลบตัวนี้ค่ะ มันก็คือมีลบ 1 แอบซ่อนอยู่นั่นเอง ถูกต้องไหมคะ เด็กๆก็ใช้สมบัติการแจกแจงตรงนี้ค่ะ แจกแจงกลับเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้ว่าข้างในกลายเป็นลบ 1 คูณ 5x ได้ลบ 5x ลบ 1 คูณกับลบ 4 ก็จะกลายเป็นบวก 4 นั่นเองนะคะ ดังนั้นจึงทำให้การแยกตัวประกอบนะคะทำได้ทั้ง2รูปแบบเลยค่ะ ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องทั้งคู่นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนแล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย